วันนี้ว่างอีกแล้ว ก็เลยไม่รู้จะทำอะไรดี ตัดสินใจ ไปตามหาพญาเสือโคร่งกันบนดอยดีกว่าเนาะ เราจะไปลองดูรูทสั้นๆ มีโปรแกรมว่าจะพา ป้า ไปตามล่าพญาเสือโคร่งอาทิตย์หน้า ก็เลย ไปซะหน่อย ไปดูทางไว้ก่อนเนาะ ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นยังไงบ้าง บานมากน้อยแค่ไหนก็ไม่รู้ เดี๋ยวขึ้นไปเจอกันข้างบนนะ ไป go go go
ตอนนี้เราอยู่ที่ ลานกางเต็นท์ดอยปุย เดี๋ยวจะวิ่ง ขึ้นไปที่ บ้าน ไปบ้านม้งขุนช่างเคี่ยน พญาเสือโคร่งบานละ หล่น ไป เดี๋ยวไปหาดู พญาเสือโคร่งกัน เย็นนะอากาศ เดี๋ยวดูนะ ตอนนี้ 18 องศา ไปหาดู พญาเสือโคร่งกัน แถวนี้แหละ ถึงแล้ว สีชมพูละ เดี๋ยวเราจะวิ่งไปทางนู้น ทางนู้นน่าจะชัดกว่านี้ อันนี้ยังไม่ออก บางต้นก็ยังไม่ออก มีกาแฟด้วย ต้นกาแฟทั้งนั้นเลย อ๋อยังไม่บานเลย แถวนี้ยังไม่บาน แต่ด้านในนู่นบานละสีชมพูละ โอ้ยยังนะ ดูสิ พระอาทิตย์ด้วย ไม่ร้อนเลย เนี่ย โอ้ยโค้งข้างหน้านี่ยังไม่ชมพูเลย ตรงนี้ยัง เลย จุดนี้คือ จะเป็นจุดที่ถ้ามันบาน แล้ว ทั้งถนนหมดนี่เลย จะเป็นสีชมพู ตอนนี้เริ่มแตกละ อาทิตย์หน้า นะไม่เกิน อาทิตย์เนี่ยกลางเดือน น่าจะบานเต็มละ สวยแน่นอนตรงเนี้ย นะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเรามากันอีกรอบดีกว่า นอนไปวิ่งต่อ ตรงนี้คือโค้ง ที่ จะสวยมาก ถ้าพญาเสือโคร่งบานเต็มที่แล้ว เห็นต้นแห้งๆด้านซ้าย มันจะแตกดอกเป็นสีชมพู แล้วก็ โค้งยาวไปถึงนู่น นี่ทางบนข้างบนนี่เราใช่หมดเลยเนี่ยพญาเสือโคร่งทั้งนั้นเลย แต่เริ่มบานแต่ยังไม่บาน นะ ไปต่อ เดี๋ยวไปดูที่หมู่บ้านดู เขาว่าเริ่มบานละ เนาะ เนี่ยจากนี้ไปตลอดทางเลย ก็จะมีต้นพญาเสือโคร่งเยอะ แต่ดูเร็วนะมีแค่บางต้นเองที่บาน ยังบานไม่เต็ม นี่นะ เนี่ย ทางขวามือนี่ใช่หมดเลยต้นพญาเสือโคร่งทั้งนั้นเลย บางต้นก็เริ่มแตกละเริ่มบานละ แต่ส่วนใหญ่ยังไม่บาน ก็เลย ยังไม่เป็นสีชมพู เดี๋ยวที่หน้าเรามาดูกันใหม่ นะเดี๋ยววิ่งเข้าไปดูในหมู่บ้านก่อน ในหมู่บ้านน่าจะบานก่อนนะ เนาะ ตอนนี้เราก็ มาถึง หมู่บ้านละ บ้านม้งขุนช่างเคี่ยน ได้เหงื่อ นิดหน่อย มีแต่ นักวิ่งเต็มเลย ดูสิ เดี๋ยวนี้มีร้านกาแฟใหม่ด้วย โอ้เป็นระเบียงวิวดอยเลย โอ้มาครั้งแรกยังไม่มีเลยเนี่ย พัฒนาเร็วมาก หมู่บ้านนี้ มันเป็น <laughs> เขาเรียกว่า จุด CP ของนักวิ่งเทรล นี่ เพื่อนๆลืมเลย <laughs> สวัสดีครับ ครับ ครับสวัสดีครับ ร้านประจำเรา กาแฟวิวสวย โอ้คนเพียบ ดอกสี แดง สวย มากๆ นี่ สีม่วง เห็นไหม บนดอยมีแต่สีสัน เดี๋ยวไปดูข้างหน้า ไม่รู้จะมี พญาเสือโคร่งบานหรือยัง แต่ละต้นนี่คือทิ้งหมดละ กำลังผลิดอกละ เป็นตุ่มตุ่มเพื่อหมดละเนี่ยตุ่มแดงละ บานแน่อาทิตย์หน้าเนี่ยว่านะ ตรงนั้นกาแฟวิวสวยนะที่ผ่านมาเมื่อกี้ ร้านประจำว่าเราจะ อยู่แถวนั้นเป็นประจำ ขึ้นมาเมื่อไหร่เราก็จะไปร้านนั้น นี่จะมีตรงนี้อีกหนึ่งร้าน ตรงนี้ก็ร้านเด็ดร้านดังของที่นี่เลย นี่ลงไปข้างล่างนี่ โน่นเห็นไหมคนเต็มเลยกาแฟตรงนั้นชงวา ชงวาชงวา นะ นักวิ่งเพียบ ร้านโอ้ยไม่ต้องห่วงอะ CP เติมน้ำเลย ตลอด โซนนี้นั่นก็พญาเสือโคร่งทั้งโซนเลยแต่ยังไม่บาน ตรงนี้ยังไม่บานเลย เราขึ้นไปดูที่โรงเรียนศรีเนรู ไม่รู้จะบานหรือยัง โอ้โหรถเพียบจริงๆเลยวันนี้ นักท่องเที่ยวทั้งนั้น โอ้วิ่งหลบรถแทบไม่ทัน ฝุ่นอีกต่างหาก ไปขึ้นดูบนโรงเรียน ตอนนี้เราก็ อยู่ที่ วัดขุนช่างเคี่ยน ถ้าเห็นมาทางนี้นะ ถ้าเราลงไปข้างล่างนู่น ตรงนั้นคือทางที่เรา ขึ้นมา จากทาง พุทธธรรมหนองฮ่อ มันจะมาโผล่ตรงเนี้ย เนี่ยป้ายขาวๆข้างหน้าน่ะนี่แหละพอเราโผล่เข้ามาตรงนี้ปุ๊บก็จะเป็นป่าสน นะป่าสน แล้วก็เป็นวัด นี่แล้วมันก็จะแซมด้วยต้นพญาเสือโคร่ง ในวัดยังไม่บานอ่ะ เดี๋ยวเราลงไป แล้วก็ เลี้ยวซ้ายตรงสามแยกขึ้นไปที่โรงเรียนศรีเนรู ไปดูอีกทีว่าข้างบนนั้นบานหรือยัง เดี๋ยวนะ วิถีชีวิตของชนเผ่าบนนี้ เขาก็ยัง เหมือนเดิมเห็นไหม มีการ อันนี้ทำอะไร เชือก เหมือนกับปั่น เชือกหรืออะไรเนี่ย วิถีชีวิตเขาก็ยังเหมือนเดิม เขายังรักษา วัฒนธรรมเก่าๆ ก็ยังอยู่เหมือนเดิม ทั้งที่ บ้านม้งขุนช่างเคี่ยนเนี่ยอยู่ ตำบลช้างเผือก อำเภอเมือง <laughs> ตำบลเดียวกับบ้านลุงเลย <laughs> นี่ยังไม่ได้ออกจากเขต ตำบลที่อยู่เลยนะเนี่ย ตรงนี้ก็ร้านกาแฟ นี่ คราวที่แล้วมายังเป็นแค่ศาลาเอง ตอนนี้กลายเป็น2 ชั้นไปละ นี่ มีโรงตากกาแฟโรงคั่วกาแฟของตัวเองด้วยนะบนนี้ นี่ต้นพญาเสือโคร่งทั้งนั้นเลย สองข้างถนนเลย มีบางส่วนที่เริ่มบาน แต่ส่วนใหญ่ก็ ยังไม่บานนะ เห็นไหม พญาเสือโคร่งพญาเสือโคร่ง ยังไม่บานยังไม่บาน สวัสดีครับ
ไกลๆนึกว่าไผ่
ทีนี้เราลงมาตรงนี้เป็นสามแยก ถ้าตรงไปก็นู่นร้านกาแฟชงชาวิวสวย เราเลี้ยวซ้าย นี่เราจะมาโรงเรียนศรีเนรู เนี่ยพญาเสือโคร่งทั้งนั้นเลย แต่มันยังไม่บานนะ ว้า เนี่ยแต่บางส่วนก็เริ่มแตกแล้วนะ ที่หน้า น่าจะสวยขึ้น สวัสดี HQ โรงเรียนศรีเนรู HQ บ้านของพวกเราชาว CM สวัสดีจ้า ดีฮะ สวัสดีฮะ ว่าไงฮะ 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 ไม่เหงาเหรอเราอะฮะ ว่าไงฮะ จ้ะจ้ะจ้ะ มีเพื่อนด้วย ตอนนี้เราก็กำลังออกจากบ้านม้ง ขุนช่างเคี่ยน เราจะไปไหนเหรอ นู่น น่ะ ไม่ได้ขู่นะป้า ไปจริง ไป โน่น ไปให้มันสุด ยอดดอยปุย เดี๋ยวพาป้าไป พอเราวิ่งออกมาได้ถึง หน้าหมู่บ้าน มันจะเป็นสามแยกนะ ทางซ้ายคือทางที่เราขึ้นมา ทางขวาไปห้วยตึงเท่าไป ไซบี นู่นผากอง สวัสดีครับ นี่ทางขึ้นเรา ทางขึ้นเรา เราจะไปยอดดอยปุยยอดดอยปุย มันจะชันชันเขาบอก ชัน ชัน ชันมากมาก ไม่ต้องเร่ง ค่อยๆเดิน ทางก็จะเป็นอย่างนี้ เดินไป สูงดีจัง อย่า พึ่ง ตกใจ เพราะเดี๋ยว มันจะชันกว่านี้ ปรับเจอกันข้างบน เราข้ามภูเขามาหนึ่งลูกละ เหนื่อยน่าดูเหมือนกัน โอ้ย ขึ้นมาแล้ว นี่ สวย เย็นสบาย เป็นป่าสนเลย โห มาครั้งสุดท้าย เมื่อไหร่วะลืม ทางนี่คือ ไฟไหม้เรียบหมดเลยอะ ไม่เป็นไร ตอนนี้หญ้าขึ้นละ ต้นไม้เขียวละ หนังชีวิตกำลังเริ่ม ใจเย็นเย็น ของจริงอยู่ข้างหน้า นะ เดี๋ยวเราขึ้นไป Nice view เก้าอี้ในตำนาน ตอนนี้ขอ ตะเกียกตะกายก่อนโอ้ย นะเจอกัน สวยงาม นะ วิ่งได้ก็ต้องวิ่งเนาะไป ฝึกไว้ฝึกไว้ สวยอะ คุ้มแน่นอน คุ้มกับที่เหนื่อยขึ้นมา อากาศก็ดี ดูสิ แล้ววิ่งอยู่บนสันเขาเลยนะเนี่ย แต่มันก็น่าเหนื่อยเนาะ จ็อกขึ้นเนี่ยนะ มา เอา คนฉลาด จ็อกขึ้นดอย จ็อกขึ้นแล้วก็เดินลง ทางสวยไหม สวยครับทาง นี่ เฮ้ย วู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  วูวูวู โอ้ย เข้าป่าเข้าดง เอานะ แหม หญ้าท่วมหัวเลย และแล้ว หนังชีวิต ก็จบลง <laughs> เหนื่อยชิบหาย เห็นธงชาติแล้ว มันคือ จุดชมวิวดอยหัวหมู เก้าอี้ในตำนาน เฮ้ยเหนื่อย ไงล่ะ สวยจริงใช่ไหม หายเหนื่อยเลย เห็นแบบนี้ ตอนขึ้นเราไม่ได้หันไปมองข้างหลังเลยนะเวลา วิวข้างหลังอย่างสวยอะ ถ้าไม่ขึ้นมาถึงบนนี้นะ ไม่มีทางได้หันกลับไปมองอะ สวยมากครับ หายเหนื่อยเลย ป้าต้องเจอ เจอแน่ เดี๋ยวเราก็จะไปต่อฟากนี้ ไป พระพาที่ประทับแล้วก็ ไป จุดสูงสุดยอดดอยปุย นะเดี๋ยวถ่ายรูปเล่นก่อน ดูบรรยากาศ แล้วเดี๋ยว เรา ถ่ายรูปเสร็จแล้วเดี๋ยวไปกันต่อ ส่งท้ายตรงนี้ไว้ก่อน สวยใช่ไหม ตอนนี้เราก็ อยู่ที่ พระพาที่ประทับ ของในหลวงร.9 ตอนนี้ก็โทรมมากแล้ว ยังไม่ได้มีการปรับปรุง นี่ทางเล็กๆลกๆข้างนี้ นี่คือทางที่เรา จะไป จุดสูงสุดยอดดอยปุย ไม่สูงแล้วตรงเนี้ย เดินไปตามทางแค่นี้เลย มีทางชัดเจน กุหลาบป่า นี่ก็ใช่ เมื่อก่อนไปทางนี้ ต้นไม้มันหักล้ม ก็เลยต้องอ้อมนิดนึง ทางเดิมขึ้นตรงนู้น นิดเดียวเดี๋ยวถึงละไปเดี๋ยวขึ้นไปถ่ายรูปแรกข้างบนกัน ทิ้งทิ้งทิ้ง และแล้วเราก็มาถึง ถึงแล้วถึงแล้ว ถึงแล้ว ถึงแล้ว นี่ ถึงแล้ว ถึงแล้ว อ่ะถ่ายรูปกัน ตรงนี้แหละ ตอนนี้ก็ เรียบร้อยวิ่งกลับลงมาถึง ลานกลางเต็นท์แล้วที่เราจอดรถไปเมื่อกี้ กาแฟขุนช่างเคียน สดชื่น ป้าต้องมาป้าต้องมา พอแค่นี้แล้ววันนี้ กลับละทำงานต่อเวลาหมดแล้ว See you.